สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะพี่เดือนก็พามาชมบรรยากาศแถวๆท้องไร่ท้องนาบ้านพี่เดือนเนาะ นี่ทุกคนได้ยินไหมคะเสียงกบเสียงนก อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น แต่ว่าเห็นว่ามันจะแบบนั่นมากเลยอันนี้ก็จะเจ็ดโมงแปดโมงแล้วเนาะแต่ว่า นะคะ อันนี้ช่วงเดือนกุมภานะคะแต่ว่าหมอกหนามากเลย เจ็ดโมงอยู่แล้วนี่นะคะจะเจ็ดโมงอยู่แล้วยังไม่แปดโมงแต่จะเจ็ดโมงอยู่แล้วยัง บรรยากาศยังเป็นไงคะ เห็นไหมคะ ฝั่งนี้เขาเกี่ยวข้าวกันแล้วนะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ อันนี้ข้าวก็กำลังจะ เกี่ยวได้แล้วเนาะ ใกล้ละเริ่ม บ้านพี่เดือนเรียกว่าเป็นข้าวเม่าอะนะก็คือเริ่มเหลืองแล้วนี่ นี่คือบรรยากาศท้องไร่ท้องนาที่บ้านพี่เดือนค่ะ นี่ค่ะหมอกลงเต็มเลย พระอาทิตย์ขึ้นยังไม่ไม่ไม่สว่างยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะบรรยากาศดีมากเลยค่ะกำลังเย็นสบายเลย อ่าและนี่ค่ะพี่เดือนก็จะพามา ที่พี่เดือนพามาจะพามาที่สระนะคะที่ สระบ้านพี่เดือนนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็คือบรรยากาศที่ขอบขอบสระที่บ้านพี่เดือนนะ ก็จะปลูกต้นอะไรไว้หลายอย่างอยู่ เราก็จะพามาขุนปลากันค่ะ ปึ๊บปึ๊บตอนนี้ก็ลงมาในสระนะ นี่นะคะเราก็จะใช้ นี่นะคะลำหยาบแบบนี้นะคะปลายข้าวลำหยาบ ขุนปลาค่ะเพราะปลาเรายังเล็กอยู่ เราก็สะลงไปนะ นี่ค่ะ ปลาเรายังเล็กอยู่นะคะเขาจะเริ่มขึ้นมากินละ อันนี้ปลาเพิ่งปล่อยไปเองนะคะ เนี่ยค่ะแม่เขาก็จะมาขุนอย่างเงี้ยทุกเช้าเลย นะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นมุมที่สอง เราใส่ลงไป นะคะ นี่ค่ะ มุมนี้ไม่ค่อยขึ้นเลยเหมือนเขาไปอยู่มุมโน้นกันหมดเพราะมุมโน้นมีป่าด้วย นะคะ นี่ค่ะ นี่แล้วนี่นะคะก็คือ ระบบน้ำที่ แม่พี่เดือนกับน้องสาวใช้ปั๊มลงสระเนาะ นี่ นี่นะคะก็จะต่อไปด้วย เราติด submerse นะคะเป็นการติด submerse ต่อเสาไฟ เราไม่ต้องใช้รถไถนาปั๊มน้ำแล้วนะพอเราต้องการน้ำปุ๊บเราก็เสียบปลั๊กปั๊บเราก็ใช้ได้เลย นี่แม่พี่เดือนกำลัง ถางหญ้ารอบๆต้นพริกรอบๆนั่นเนาะ นี่ค่ะ เราก็ใช้วิธีนี้เลยนะคะในการเติมน้ำในสระค่ะ นี่นะคะการต่อลงมาที่บ่อใบนี้นะคะ นี่ค่ะคือระบบน้ำที่ใช้เติมสระนะ แล้วนี่ก็เป็นพริกนะคะที่แม่พี่เดือนปลูกไว้ นี่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่เดือนจะพาไปเก็บดอกแครกันค่ะ นี่เป็นมะละกอ นี่ค่ะออกเต็มเลย นี่ค่ะ นี่ อันนี้คนสวยกำลัง ไดหญ้า นี่ก็เป็นดอกแคต้นแคต้นไม่สูงมากนะคะ ต้นเตี้ยๆเองนี่ค่ะ ดกมากเลยทั้งๆที่ เมื่อกี้ที่แม่เพิ่งบอกว่ามีคนเก็บไปแล้วนะคะแต่ก็ยังดอกยังอยู่เยอะเลยเต็มเลยแสดงว่าเขาพอแค่นั้น แต่ก็ยังเหลือดอกให้เต็มเลย
รอแทนเก็บแล้ว
โอ้แต่เมื่อวานก็เยอะกว่านี้จริงๆ นี่ค่ะ ที่บ้านที่เดือนนะคะนอกจากหมูก็ไก่แล้วก็เลยไม่ต้องซื้ออะไรเลยผักก็มีปลาเราก็มีนะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ลองไปทำดูบ้างก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ